อยากได้ประตูไม้วงกบไม้แต่ไม่ให้เห็นไม้ ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ปูเนี่ยเราฉาบทับไม้เนี่ยไม่ให้มันหลุดลอดๆนะฮะเดี๋ยวมันมีวิธีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่ง เราจะลดตรงเนี้ย ลดระดับลงไปเนี่ย1 มิลนะครับเนี่ยแล้วเดี๋ยวเนี่ยเราจะมีเทคนิคในการที่ว่าจะทำให้ปูเนี่ยมันสามารถอยู่บนไม้ได้ แต่ไม้เนี่ยต้องบอกว่าต้องเป็นไม้เต็งเก่าเท่านั้นนะครับ เพื่อลดปัญหาในการยืดหดของไม้นะครับ ถ้าเราไปใช้ไม้ใหม่หรือว่าไม่ใช่ไม้เต็งเนี่ยโอกาสที่แบบว่า แตกร่อนนี่สูงมากเลยนะครับ แต่อันเนี้ยเราเน้นเลยที่ว่าต้องใช้ไม้เต็งไทยแท้ แล้วก็เป็นไม้เก่า นะครับ มันจะได้ไม่หด วัสดุนะครับก็คือไฟเบอร์เมดแล้วก็ปืนลม ครับเราก็จะเอาไฟเบอร์เมดเนี่ยครับเนี่ยไฟเบอร์เมดเนี่ยตัวเนี้ยมาติดกับวงกบ โดยที่ว่าจะใช้เนี่ยแม็กเนี่ยในการยิงเข้าไป นะครับตัวไฟเบอร์เมดเนี่ยต้องยึดกับไม้ก่อนนะครับ ถ้าเราเอาไฟเบอร์เมดเนี่ยมาแปะกับไม้เลยเนี่ยฉาบปูนไม่อยู่นะ เราต้องเอาเนี่ยไฟเบอร์เมดเนี่ยตัวเนี้ยแปะกับไม้แล้วก็เอาแม็กยิง ยิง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 เนี่ยสังเกตได้ดึงก็ไม่หลุดนะเนี่ย แล้วเวลานั้นเราฉาบเสร็จปุ๊บเนี่ยออกมาจะเนียนเลย อันนี้เป็นผนังนะครับ ผนังที่มันฉาบทับ วงกบไม้ไปนะครับ จะสังเกตได้เลยว่าเนี่ยจะเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยแต่ว่าเนี่ยเนียนเนี่ยแล้วแข็งโป๊กเลยนะ แข็งเลย ถ้ามองจากข้างนอกมาเนี่ยจะไม่เห็นเลยว่ามันเป็นไม้นะ แต่เนี่ยไม่ร่อนนะฮะเนี่ยสังเกตได้เลยว่าไม่ร่อน เคาะแล้วเนี่ยแข็งมาก